สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน บริษัทโตมุจำกัดขอนำเสนอ โซวี่ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสม Enzyme Plus Premium Coffee โดยมีส่วนประกอบหลักเป็นวัตถุดิบเกรดพรีเมียม ได้แก่ โสมแดงเกาหลี หก ปี ราชาแห่งสมุนไพรสารพัดประโยชน์ต่อร่างกาย และเป็นโสมแดงคุณภาพส่งตรงจากเกาหลี ประโยชน์หลักของโสม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง ช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบในหญิงวัยหมดประจำเดือน ลดอัตราการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเป็นปกติ เมล็ดกาแฟแท้ สายพันธุ์โรบัสต้าและอาราบิก้าอย่างดี โดยเครื่องคั่วบดที่ทันสมัยเพื่อความหอมกรุ่น เอนไซม์ธรรมชาติ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย น้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาลสกัดจากผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เด็ก และบุคคลทุกวัย วิตามินสำหรับร่างกาย ประกอบด้วยวิตามินซีและอี วิธีรับประทาน เติมน้ำร้อนลงไปในถ้วยกาแฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นเติมโซวี่ลงไป คนให้เข้ากัน พร้อมดื่มได้ทันทีค่ะ